ขอบคุณค่ะก่อน <laughs> สวัสดีค่ะนะคะ อยู่กับช่องพังกุ๊กกิ๊กนะคะ วันนี้มาป้อนออเดอร์ ของวันที่ 12 ตุลาคมนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ที่เมตตานะคะ น้องกุ๊กกิ๊กนะคะ ขอบคุณคุณแม่ทั้งสองท่านเลยนะคะ ที่เมตตาน้องกุ๊กกิ๊กนะคะ ขอให้คุณแม่ท่านไม่ประสงค์ออกนามทั้งสองท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แม่จ๋าเดินทางไปทางไหนขอให้แม่แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้าก้าวไกลนะคะ เหลือกินเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะ แม่จ๋านะคะ ขอบคุณแม่ที่เมตตาที่เอ็นดูกุ๊กกิ๊กนะคะ ดูที่นอนกุ๊กกิ๊ก โอ้ยนะคะ ก็อยากให้พ่อควานทำเร็วๆนะคะ อยากให้เสร็จเร็วๆนะคะ จะได้พาน้องเข้าไปข้างในบ้านนะคะ แม่จ๋า แต่ว่าก็ <coughs> พ่อควานไม่มีคนช่วยนะคะ พ่อควานไม่มีคนช่วยทำนะคะ เพราะว่าคุณพ่อไม่สบาย ก็เลยต้องทำแค่ตอนเย็นนะคะ เพื่อให้จ้างเนาะ จ้างเขามาช่วยทำนะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่เมตตาผลไม้หวานๆนะคะ ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กนะคะ ได้ทานนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขอให้คุณแม่ร่ำๆรวยๆนะคะ แม่จ๋าธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้าก้าวไกลค่ะ ขอบคุณแม่มากๆนะคะ ที่เมตตาที่เอ็นดูช่องเล็กๆของเรานะคะ ที่เมตตาร่วมป้อนผลไม้นะคะ สมทบคะแนนสร้างบ้านให้กับน้องกุ๊กกิ๊กนะคะ แม่จ๋านะคะ วันนี้ก็ไปซื้อเหล็กเพิ่มเนาะนะคะ แม่จ๋านะคะ ก็ได้คะแนนจากตรงนี้นะคะ ไปซื้อเนาะ กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ท่านไม่ประสงค์ออกนามที่เมตตานะคะ น้องกุ๊กกิ๊กทั้งสองท่านเลยนะคะ <coughs> คุณแม่ประกอบกิจการการงานอะไรก็ขอให้เจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะ แม่จ๋า ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ แม่จ๋า ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ พระครูประกำช้างนะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองคุณแม่นะคะ ขอบคุณคุณแม่ที่เมตตาช่องเล็กๆนะคะ แม่จ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะ แม่ควานก็นะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ แม่จ๋านะคะสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่ท่านไม่ประสงค์ออกนามทั้งสองท่านนะคะ ที่เมตตานะคะ น้องกุ๊กกิ๊กนะคะ แม่จ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงนะคะ ขอบคุณค่ะ